กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็คุณกำลังอยู่ในเกม KartRider Rush ก็อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับ ก็ จะ รวมๆกันหลายประเทศนะครับ ก็เข้าเกมเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยแบบ เต็มรูปแบบแล้วนะครับ ก็เกมน่าจะเปิด ประมาณสักไม่เกินอาทิตย์ประมาณนี้นะครับ ก็เล่น เพิ่งเล่นไปเมื่อวาน ตอนนี้ก็เป็น หน้าจอหลักนะครับ ก็รู้สึกว่าจะมี ให้เราดูเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้มีหลายโหมดนะครับ พวกรถพวกนี้นี่ต้องซื้อนะครับ ตัวที่เกมแจกมาเนี่ยมันจะ ให้ประมาณแบบ7 วันอะไรเงี้ย นักคนขับก็เหมือนกันนะครับ ก็จะให้แค่7 วัน ก็โหมดอื่นๆเดี๋ยวเพื่อนๆก็ ไปดู ไปศึกษาเองนะครับผมมันไม่น่าจะยากก็เดี๋ยวจะมา เริ่มเกมกันเลยในแต่ละโหมดนะครับ ก็ ไล่เรียงกันไปเลยครับ โหมด ความเร็วก่อนเลย อันนี้เพิ่งเล่นนะครับ ก็เลยยังเป็นแค่มือใหม่อยู่ ก็เราก็ถ้าเกิดกดเริ่มเกมทันทีมันก็จะจับคู่ให้ครับ ห้องไหนว่างก็เราก็เข้าไปได้เลย อันนี้เป็นสนาม Cannon Village นะครับสำหรับ มือใหม่ก็เป็นสนามคล้ายๆซิมมือถือ <laughs> ไม่ยากเท่าไหร่ครับ นี่ครับออกตัวดีครับ ออกตัวดีมีใช้ไปกับครึ่ง กดดิฟยังไงอะไรยังไง เดี๋ยว มันจะมีสอนตอนเริ่มเกมนะครับ เนี่ยครับก็ ให้แผ่นแดงๆนั่นคือในตัดนะครับ ไว้กด อันนี้จะแข่งกัน2 รอบนะครับ นี่เข้าโค้ง อันดับ2ยังตามมาติดๆครับดูในแผนที่ด้าน ขวาบน โหดิฟชนนิดนึงครับ แต่ยังนำโด่งอยู่นะครับ ช่วงนี้ยังไม่เสียจังหวะ เข้าเป็นที่1ครับสถิติใหม่ด้วย1นาที2วินาที จบไปแล้วครับสำหรับ โหมดความเร็ว ครับก็เดี๋ยว ไปโหมด อาร์เคดเลยนะครับ โหมดอาร์เคดเนี่ยก็จะเป็นโหมดที่ แย่งกันเก็บกล่องไอเทมแล้วก็ เอาไอเทมนั้นมาใช้ ปั่นศัตรูครับแบบว่า ให้ศัตรูเนี่ย ช้าลงหรือว่า คือไปป่วนเขาครับให้เขาเสียจังหวะ แล้วเราก็ จะมีโอกาสแซงได้นะครับ เป็นแบบทีมนะครับ ดูครับโอ้โห ออกตัวดีอีกแล้ว เนี่ยครับกล่องนี้ เอ้าไม่ได้ครับ นะฮะใครยิงมิสไซล์โดนไปแล้ว ยังไงตอนนี้ คู่ขี้มาก ได้ในตัดครับ รอบที่2โอ้เอา จังหวะนี้ยังไง โค้ง โอ้ทีมนี้ ทีมคู่แข่ง เล่นได้ดีนะครับเกาะกลุ่มกันดีมากเลย ได้ในตัดอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นป้องกันนะครับถ้าเราโดนโจมตีเนี่ยมันจะ ป้องกันได้1ครั้ง รอบสุดท้ายแล้วยังไงครับ แม่เหล็กนี่คือมันจะดูด เรา จะดูดตัวนำครับทำให้เราแบบตามทันนะ รู้สึกจะโดนแซง ตามไม่ทันแล้วครับ เร็วๆรอบสุดท้ายแล้ว missile ถ้าเป็นในพวก missile อะไรพวกเนี้ยมัน จะต้องยิง คนหน้าอย่างเดียวนะครับเราแบบมันไม่หันหลังยิงให้ฮะ ไปครับนั่นเดี๋ยว เราไปโหมดต่อไปกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ได้รับรถนะครับก็7วันนะ โหมดจัดอันดับเลเวลยังไม่ถึงนะครับต้องรอเลเวล10ก่อนก็เดี๋ยวเราไป โหมดเนื้อเรื่อง ก็ มีให้เล่นเยอะนะครับเกมนี้แบบ โหมดเนื้อเรื่องก็ต้องเล่นด้วยแล้วก็ เพื่อเอาเลเวลตัวเองแล้วก็เราก็ ไปเล่นโหมดอื่นๆได้นะครับ โหมดเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้มี ฉากคุยมีฉากอะไรเงี้ย อันนี้จะขี่คนเดียวนะครับเนื้อเรื่อง ดิฟแรงไปหน่อยครับออกนอก ไปเลนนอกนี่เสียเปรียบนะ เนี่ยครับ ถ้าอยู่เลนในนี่จะดีกว่า ก็เก็บให้ได้3ดาวนะครับ ตาม เนื้อเรื่องมันนะครับลองอ่านดูว่ามันให้ทำอะไร ถึงจะได้ครบ3ดาวก็ ทำให้ครบ ไม่ยากไม่ยาก ก็รอบสุดท้ายแล้วครับ มีตกด้วย นี่ครับมันแรง แบบเลย เลนนอกทุกทีอะ นะครับตัดเข้าใน เกมนี้นี่บอกเลยโอ้โห เล่นได้ทุกวัยนะครับ น้องๆหนูๆ ก็เล่นได้นะครับสักอายุสัก 8-9 ขวบนะ ติด ว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ ใกล้จะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนื้อเรื่อง ถ้า ยังไม่ได้3ดาวเราก็สามารถกลับมาเล่นใหม่ได้นะครับ เนี่ยแม้ได้แค่2ดาวอีดาวที่3ต้อง เวลาเหลือ20วิแสดงว่าเราใช้เวลามากเกิน ก็เดี๋ยวเราไป อันอื่น เราไปโหมดอื่นดีกว่านะครับ เป็นเนื้อเรื่อง เหลือโหมดสุดท้ายก็โหมดจับเวลานะครับ โหมดนี้ก็ไม่มีอะไรยากครับแค่ทำให้เร็วที่สุดนะครับ จับเวลา โอ้โห ชนเสียเวลาเลย ชนฟุตบาทโอ้ ก็เวลาดิฟนี่อย่า พยายามอย่าให้ชน ขอบสนามนะครับ ว่ามันรถมันจะช้าลงทำให้เราเสียเวลา เนี่ยครับเห็นไหมครับ ถ้ากะจังหวะดีๆน่าจะ ได้ดีกว่านี้นะครับ ไอ้ที่มันขึ้นสถิติใหม่ไม่แน่ใจว่า มันเอาสถิติของ คนอื่นๆที่เล่นโหมดนี้หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆน่าจะเป็น สถิติตัวเรานี่แหละ ก็เลเวล10พอดีเลย ก็เดี๋ยวมาโหมดจัดอันดับเลยครับ ตอนนี้ยังอยู่บอล3สนามแพนด้าเซเลส ไม่ใช่เซเลสดิสนามแพนด้าฟอเรส อันนี้เป็นโหมดความเร็วนะครับ ก็คือ ให้เร็วที่สุด แบบเดี่ยว จะมี โหมดจัดอันดับนี้จะมี3แบบนะครับ แบบทีม แบบความเร็ว แล้วก็แบบ ทีมที่เป็นอาร์เคดก็คือ มีไอเทมไว้แกล้งกันนะครับ ก็พูดมากชนขอบเลยเป็นไงล่ะ เมื่อกี้ เอา ลนอะไรวะ ลนอะไรอ่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆเล่นเองนี่เพื่อนๆสามารถ เปิดเพลง เล่นไปด้วยได้เลยนะครับเพราะว่า มัน แต่ของผมนี่ปิดเสียงเพลงไว้เพราะว่า เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อีกมันบางช่วงนะ ก็รู้สึกว่าจะ เป็นหลายคลิปแล้วเพราะว่าบาง คลิปไหนที่แบบ เว้นช่วงเว้นนานไม่ได้พูดเงี้ย มันจะแบบ เหมือนเกิน14วิ15วิเงี้ยมันจะ คิดเป็นเราเหมือนเราละเมิดลิขสิทธิ์เพลงเขาครับ ต้องพูดตลอดเวลาถึงจริงๆแล้วแบบเล่นเกมมันก็ลำบากเหมือนกันนะ แบบพูดไปเล่นไปมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ก็เลยตัดปัญหาปิดเสียง มาเลย ง่ายดี นี่ครับโหมดแรกโหมด ความเร็ว ก็เดี๋ยวลองโหมดอื่นบ้างนะครับ เอาโหมดอะไรดี ก็ เป็นโหมด ความเร็วแบบทีมนะครับก็ อันนี้เราจะเป็นสร้างห้องเลยแล้วกดเริ่มปุ๊บ มันจะหาทีมให้เราเองนะครับไม่ต้องกลัวว่า จะต้อง ไม่มีเพื่อนแล้วจะเล่นไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครมีเพื่อนก็ น่าจะดีกว่าน่าจะสนุกกว่านะครับ จับคู่ละ เป็นความเร็วแบบทีมนะครับ อันนี้ผมได้อยู่เลนขวาสุดนะครับ สนามนี้น่าจะไม่ยากนะครับ มีโค้งไม่เยอะแล้วก็ ส่วนใหญ่เป็นทางตรงนะครับ นั่นเอา ลนอะไรวะ เข้ารอบที่2แล้ว ตอนนี้อันดับ2ก็ตามมาอยู่ประมาณระยะ10 เมตรนะครับ ถ้าพลาดนี่มีแซงนะครับ ต้องรักษาความเร็วกับสมาธิไว้รอบสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้นำที่2อยู่50 เมตรนะครับ ต้องมีสมาธิกับเกมนะครับ มีทางตรงแล้วก็ซัดยาวๆไปเลยครับ เพื่อฉีกหนีอันดับ2 ไม่รู้อันดับ2ใครครับ แต่เราต้องรักษาตำแหน่งของเราไว้ก่อนนะครับ ทำดีที่สุด เข้าไปแล้วเส้นชัย อันดับ1ครับ 1 นาที 35 วินาที
ว้าว
เหยียบไป188ครับ โอ้โห <laughs> ทีมสีแดงชนะนะครับ เราของเราสีน้ำเงิน อะไรวะ นี่เข้าที่1นะเนี่ย ปรากฏว่าเพื่อนเข้าอันดับ6 อันดับ7 อันดับ8 ไม่ได้เข้าเส้นชัยด้วยซ้ำอ่ะ โอ้โห นี่แบกไม่ไหวนะเนี่ย เลเวล 11 แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในโหมดพวกนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปอื่นๆของ JGamer นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ